โอ้วันนี้อาจารย์ถลุยลงมือเองเลยนะคะ
ลงครัวลง
แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นเมนูแนวภาคกลางนะคะ อันนั้นอะไรอ่ะ อ๋อใช้พริกเผา
พริกเผาครับ
โอ้โห เมนูพริกเผาทำได้เยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
อันนี้อะไรคะเมนู
อันนี้ ผัดพริกเผากุนเชียงนะครับ
ผัดพริกเผากับกุนเชียง
ใช่ครับ
อ๋อกุนเชียงเมืองสิงห์บุรีนะ
น่าจะเป็นกุนเชียงหมูนะ
กุนเชียงหมูนะคะ เรามีกุนเชียงหมูมาด้วย เอาพริกเผาลงไปเลย อันนี้พริกเผาแม่ทองนาคนะคะ เรามี2สูตรแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวาน แล้วก็สูตร original จะมีรสเปรี้ยวส้มน้ำมะขามเปียกนำนิดหน่อย แต่ว่าทั้งสองสูตรไม่มันไม่เยิ้มนะคะ โอ้ยหอมมาก
ระวังระวังจามนะครับ
หอมมาก หอมขึ้นจมูกเลย เอากุนเชียงลง
ไปพริก
<laughs> เมื่อกี้เห็นใช้น้ำพริกเผา1ช้อนเนาะ
ครับ
ประมาณช้อนโต๊ะช้อนเดียวนะคะ แล้วก็กุนเชียงประมาณนี้ นี่เป็นกุนเชียงอย่างดีนะคะ จากสิงห์บุรี ใส่น้ำเข้าไป กุนเชียงก็สุกไม่ยากอยู่แล้ว
ไม่ยาก
อันนี้มีหอมหัวใหญ่
ครับหอมหัวใหญ่กับต้นหอม ทีนี้ถ้าเกิดใคร ที่กินหวานแล้วอย่าลืมนะครับกุนเชียงมันจะหวานอยู่แล้วเมนูนี้อย่าเติมน้ำตาลลงไปนะครับมันจะทำให้รสชาติอาหาร หวานมากขึ้นนะครับ เมนูพริกเผา
โอ้โหนี่มัน สไตล์ภัตตาคารเลยเนี่ยอาจารย์ถลุย
ภัตตาคารบ้านทุ่งนะครับ
เฮ้ยหน้าตาเขาหน้าตาภัตตาคารเลยนะเนี่ย นี่
ครับ
ดูเชฟระดับในตำนานเลยนะคะ
เฮ้ยใช้ได้โอ้โหสวยว่ะ
ไม่เคยกินใช่ไหมเมนูนี้
น่ากิน ยังไม่เคย
เราก็จะเอาของในตู้เย็นเป็นกุนเชียง แล้วก็มีต้นหอมมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็ใช้น้ำพริกเผาแม่ทองนาค
อืม
จริงๆอาจารย์ใช้สูตรไหนได้อะคะ ระหว่างสูตรเปรี้ยวกับสูตรหวานอันไหนดี
ถ้าเกิดสูตรหวานเนี่ยจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มแล้วแต่ถ้าเกิดสูตรเปรี้ยวน่ะ ชอบหวานใส่ไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นกุนเชียงมันจะมีความหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำตาล
อ๋อ อันนี้เรียกว่าเมนู
ผัดพริกเผากุนเชียง
ผัดพริกเผากุนเชียง ครับ
ใช้น้ำพริกเผาแม่ทองนาคนะคะถ้าทำกับข้าวบ่อยสั่งครึ่งโลเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห อันนี้คือเด็กชายเดียวนะคะ เอ้ยเป็นเด็กชายหรือเป็นนายละ เป็นเด็กชายอายุเท่าไหร่ครับ
ทั้งพี่
อายุเท่าไหร่14อะไรวายวายอะไรกำลังสัมภาษณ์เดียวอยู่ อะไร
ไปไหนกันหมดเราก็นึกว่าไปไหนกันหมด พอเห็นไอ้หมีกวักหางไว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 อ๋อ มาอยู่มุมนี้กัน ฮะ อ๋อปลูกหอม เอานี่มีโครง้การปลูกหอม
โอ
เอาขึ้นนางหันหลังให้จังสันเหรอพ่อใหญ่แหวง ฮะ
หันหลังเพราะมันไปเฮ็ดแปล
เขาบอกว่า
งทุเรียนนี่
อ๋อ
เขาบอกว่าปลูกเหี่ยไม่รู้
อ๋อไปขุดแปลงทุเรียนเขาเขาก็เลยดูไม่ได้
บอ กให้ไปปลูกนู้น
เขาก็เลยหันหลังให้เลย
บอกให้ไปปลูกไหน
อ๋อไปขุดแปลงทุเรียนเขาเซ่
คือ
แต่ว่ามันมีต้น
อัน
เฮ้ยเพชร
นางรักนะ
เอาตัดทำไมอะไม่ฝังไปเลยอะ
ฝังมันขึ้นยากต้องตัดมันขึ้นง่ายหน่อย
แมนบ่มันสิบ่เน่าบ่
มันเน่านะ
เขาทำแปลงหอมนะคะ
ฮะ เหรอตัดอย่างนี้เหรอแม่ ตัดอย่างนี้เหรอ โอ้ยตัดเป็นตาเอาไปเฮ็ดกับเขาเถอะวะ
เอา
ตัดเฉพาะหัวเปล่าพี่เพชร ลากก็ออกด้วยเหรอ
ตัดตรงรากกับตรงนี้
แม่นบ่
ว้าย
เพราะว่าถ้าไม่ตัด
เนาะ
มันสิบ่เน่าเบิดติ
อันเนี้ยมันก็จะขึ้นยากใช่ป่ะรากเดิมมันก็จะแข็งแข็งมันก็จะแทงรากยาก
เหรอ
แม่นบ่เนาะ
ไม่ใช่ฝังลงอย่างนี้เหรอเพชร
ฝังลงขึ้นยากอ่ะ
ไม่ใช่ตัดเฉพาะปลายเหรอ
เขานี้เขาตัดเพียงซ้ำเนี่ยจะไม่ไปตัดยังไง
ตัดออกหมดก็ไม่มีทางออก
ตัดออกหมดมันจะมีแรงออกยังไง
ไม่ได้แล้วไม่มีแล้ว
เอาเดี๋ยว
แม่นบ่เหรอ
ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันเขา
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มาดูกัน
ฮะ
<laughs> เดี๋ยว
ว้าย
เคลียร์กันก่อนนะคะ
เอางั้นพี่ปลูกอย่างนี้บ้างนะเนี่ยเอาพี่ปลูกอย่างนี้นี่
อันนี้คือ เอาแต่ว่าตัดหัวได้ตัดทางนู้นอย่าตัดรากตัดให้เขาแทงขึ้นมาแต่ไม่ใช่หมายความว่าตัดทั้งรากทั้งอะไรอย่างงี้ไงเราว่านะอะไรนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
เอา ผมไม่ต้องตัดนะผมเสียบเลยเนี่ยอย่างนี้
ไม่มันแทงขึ้นยากไง
นะไว้นี่
แต่มันขึ้นแน่นอุ้ยเขาปลูกแล้วว่ะ
แต่นี่เขาปลูกแล้วนะเนี่ยเอานี่ขึ้นแล้วนี่ไงเขียวๆนั่นน่ะ
ยัง
เฮ้ยนั่นมันแตกอยู่แล้ว
อันนั้นตัดไหมอันที่แตกเนี่ย
ตัดรากมันนะค่ะไปตัด
อันนี้ตัดรากใช่ไหม
ทีเดียวมาปลูกแล้ว
เราอาจจะงอกก็ได้นะสูตรแม่ครัว
เนี่ยมาปลูกแล้ว อันนี้เป็นอะไรกระเทียมเหรอ
นี่หมดจนได้มันแควนหมดจนได้
อันนี้โรยกระเทียมเหรอเพชร
โอ้ยเนี่ยใครเอาไปห่อกระเทียมไว้มันไม่ได้เป็น
หนู
<laughs> มันไม่แตกหรอกมันเน่าหมด
เน่าหมดเลยเหรอโอ
เออ้
ยเขาห่อไว้ไงกะจะให้มันชื้นเหมือนตาแหวงบอกไง
เอาไปโต้มาตัดจุกมันจะขึ้นเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ขึ้นแต่ช้าก็เหมือนครั้งที่แล้วที่เราไม่ตัดไงใช่มันก็จะช้าหน่อย
เหรอ เหรอ เอาลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้งพี่น้อง
แล้วไหนแปลงทุเรียนพ่อแหวงไปดูซิพี่โจ้
ไหน
เอาหอมไปปลูก
ที่เขาแค้นลูกเขยมากเนี่ยนั่งหันหลังให้เลยเนี่ย
ก็นี่ไง
เอาหอมไปปลูกเลยพี่โจ้
นั่งหันหลังให้เพราะว่าตรงนี้คือหลุมทุเรียนเขา
เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวมานี่ดิ
เอาตะลินทำไมไม่ฆ่ามันน่ะว้าย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวด้วงเหรอ
มีอันนี้ไหมมีพิษไหม ด้วงขี้งัวโอเคงั้นพี่โจ๊ะ
ผีเสื้อเหรอ เฮ้ย พี่เดียวมานี่ลูก
<laughs> อย่าแกล้งหลานอีกแล้ว
เดี๋ยวนอนไม่หลับ นี่ไง
ตาทุเรียนตายเหรอ
อ้าว
ทุเรียนตายเรียบร้อย
จะไปเอาทุเรียนมาฝังอยู่
คือขอสงวนเอาไว้เพื่อที่จะเอาทุเรียนมาปลูกใหม่ เขาไม่ยอมแพ้แต่
อย่าไปเอาดิน มาอีกรถหนึ่ง เอาดินมาอีกรถหนึ่ง
เอามาทำยังไงวิน
ดินเอามาลงนี่ให้เต็มนี่แล้วก็ไปลงที่นู่นแล้วก็ลงนู่น
คือพูนเลย พูนขึ้น
คูนให้สูง
แล้วไงต่อ
แล้วก็ปลูกทุเรียนทีนี้
<laughs>
เอาอีกแล้วเหรอ โครงการทุเรียนยังไม่เลิกอีกแล้วเหรอ
เอาเลยนะตาทุเรียนเอาต้นเท่าไหร่ดีรอบนี้
เอาต้นละ20
<laughs>
เฮ้ย
เอาต้นละ100
800ก็ลงไปแล้วนะพ่อใหญ่แหวง
เอาต้นละ1,000
เอาต้นละ1,000
ฮะ
เอาต้นละ1,000นะ
ไอ้ผมว่าลงไอ้นี่เถอะพ่อ
ไหนมีบ่อเงินพัน
ลงอะไร
มัน5 นาทีเนี่ยได้กินแน่นอน
โอ้ยไม่เอาละ
ไม่มีใครขุดมันไปทำกับข้าวเลยเสียดายจริงเดี๋ยว
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ตอนนี้ไม่ผมบอก
เหรอโอ้หัวเบลอเลย
วันนั้นให้เสียเอไปถุงนึง
นี่ไง โอ้ยเนี่ยพ่อใหญ่แหวงได้กินแน่นอนเนี่ยโอ้ยดีกว่าทุเรียนว่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้ เนี่ย เอายังขุดยังไงพี่ลิน
ดึงรถซะนะ เอาแล้วพี่ลินล้มไว้เหรอ
ไม่ว่ามันพัด
อ๋อลมมันพัด
โอ้โหเยอะนะเนี่ย
โอ้
โคนเลย
โอ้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 
พอลมพัดมันก็โคนนะ เนี่ยเราหัน
แค่ลมพัดก็โค่นไม่น่าเชื่อ
พี่โจระวังไอ้นี้นะครับ
มดนะ
ไม่ท้อน้ำไปเนี่ย
โอ้เรามีท่อน้ำ
อ๋อท่อน้ำ ดึงเลยก็ได้พี่ลินงั้นอ่ะเยอะไหมคะ
ชิบหายละ
อ๋อก็งัดอย่างนี้เลยนะ
โอ้ต้นสะเดา ต้นสะเดา ต้นสะเดาจะตายไหมพี่ลิน โอ้โห ไปไกลแล้วนะ
เอาไว้
โอ้โห โอ้ยปลูกมันขายนี่ผมว่าจะรวยแล้วเนี่ย
นี่มาอยู่ตรงนี้อีกเอ้า
ส่งเข้าประกวดเนี่ยเราได้รางวัลเลยนะพ่อ
เดี๋ยวเคยตาม
มา แค่นี้กินไม่หมดแล้วโอ้โห
แต่เหมือนหัวมันเน่าไว้
แต่มันจะแก่แล้วนะน่ะหัวหลักมันน่ะ
หัวเน่าหัวเน่า
หัวหนาวไปเนี่ย
หัวเน่า
หัวมันเน่าไว้
ไม่ดินมันนั้นไง
เอ๊ะมันจะเน่าได้ไงก็ดินก็ไม่ค่อยมีน้ำนะ
ไม่ใช่ เพราะมันโค้นแล้วมันมีอากาศเขาได้ไง
อ๋อมันลอย
มันลอยอ่ะ อันนี้มันก็หนาว
นี่อันนี้เอาไปทำ เชื่อมนี่
จะอยู่
โอ้ยแต่ว่ามันแข็งหมดแล้วว่ะ
อุ้ย เป็นไม้
เป็นไม้หมดแล้วโอ้ย
อายุมันเกิน8 เดือนแล้วไง
ไปเกินไปเยอะแล้ว
เห็นไหม
เป็นเส้นหมดแล้วเนี่ย
เกินมันน่าจะเป็นปีอ่ะพี่ลิน
เนี่ยเป็นเส้นหมดแล้วกินไม่ได้แล้วเนี่ย
ฝังกันที่ดาทมตรงเนี้ย
แกมันแก่เกินแล้ว
เนี่ย
แต่มันเป็นแก่เป็นเส้นมันแล้ว
ฮะ แก่แล้วใช่ไหม
แก่
นี่อาชีพเขาปลูกมันเก่านะเนี่ยอ๋อนี่อยู่บ้านโคกใหญ่เนาะพ่อใหญ่แหวง
มันแก่
เนี่ย ปลูกมันสำปะหลังแก่ไหม
แก่
แก่
เนี่ย
แก่ก็กินได้อยู่นั่นล่ะ
ไหนดูดิ
ได้นะ
ไหน อันนี้ได้ไหมพ่ออันนี้อาจจะพอได้นี่
ได้
ต้มได้เยอะ
นี่ก็กินได้อยู่
เดี๋ยวเอาไปล้างแล้วก็เผาเลย
โอ้ยแข็งแล้วพ่อจิกจิกมาลงแล้ว
นะ จิกไม่ลงเลยเหรอ
ได้
อุ้ยได้
จริงเหรอ
อยู่
เผาแล้วมันก็อ่อน
เดี๋ยวเราไปเผาเย็นนี้ เอาปลูกไว้สัก ที่หนึ่งเอาไว้ในสวนพี่นุไหมล่ะ
ดูสนใจแม่ครัวเขาหน่อย
นะ
สนใจแม่ครัวเพชรหน่อย มีความพยายามมากเลยคือคนทำครัวก็อยากจะปลูกผักสวนครัวเนาะ
เวลามาถ้าผักไม่มีผักหมดเนี่ยจะไม่มีกิน
มันไม่มีกิน
เพราะพี่พรยังไม่มา
เห็นไหมมัน
มาเมื่อไหร่เนี่ยตาพรเนี่ย
น่าจะอาทิตย์หน้าไหมฮะ
อาทิตย์หน้าใช่ไหม
ฮะ มีข่าวดีว่าพี่พรจะมาเหรอ
ใช่
แกบอกว่าไงแกโทรบอกว่าไง
บอกว่าฝนตกเดี๋ยวจะหว่านข้าวไว้แล้วจะมา
โอ้ย ข่าวดีข่าวดีอุ้ย
เฮ้ย
พี่สำลินไปแปลงร่างมันเรียบร้อย
ได้พี่ลินเดี๋ยว
ได้ไหม
เย็นนี้เราโอ
สวยงามสวย้งามสวยงาม
ย
เอาเผา
ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นเต็นท์ครับได้อยู่
นี่
แต่แข็งนะพี่นะหรือว่ามันก็แข็งอย่างนี้แหละ
มันจะไม่เป็นไรครับถ้ามันเป็นเส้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 นเนี่ยมันน่าจะแก่
ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้มันได้อยู่ได้
ได้อยู่
เผามัน
ได้อยู่ จะเผากินหรือว่าจะ
เผาแหละง่ายๆไปติดไฟ
ได้สองหัว
ก่อไฟเลย
เดี๋ยว ลองดูไอ้ต้นเล็กอีกสักต้นหนึ่ง
ตัวเล็กนี่ลองตัวเล็กนี่
เนี่ยต้นเรียนมันเชื่อมเอาพี่โจเตะหนอนไปเตะหนอนมา
เฮ้ย
เอา
เขาแนะนำให้ถอนเลย
โอ
โอ้ย
โอ้
้
หัวใหญ่ด้วยแฮะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ทำหัวตื้นด้วยเนาะ
นี่นะพ่อใหญ่แหวงปลูกแนวมันสิรวยนี่นะ ผู้เลี้ยนบ่รวยดอกอันเนี้ยเป็นตะรวย นี่
อันนี้ดี
นี่โอ้โห นี่ได้กินแน่นอน นี่
หัวนี้มันง่าย
ไปเอามีดไปสับ
เด่นได้พอหม้อแล้ว
ขอหมอ
พอหม้อ
เฮ้ย อย่าทิ้งนะเนี่ยตัดไว้
ทำพันไง
นั่นเห็นไหมล่ะ พี่ว่านู่นน่ะปลูกที่พี่นุเลย
ไปเสียบที่ หน้าไม่ไปเตะไปเก็บหินออกได้ก็เตะ
ปึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ๋อมันไม่มีฝุ่นล่ะ
แก่ไหม
ฮะ
แก
แก่ไหมแม่
พอดี
โอ้อันนี้แก่ว่ะ
เลาะกกเด้มันแก่
ไปเป็นไรเดี๋ยวไปลองดู
อันนี้มันแก่ละ อันนี้ได้
พอดี
เลาะกกหมายถึงว่าโคนมันใช่ไหม
ถ้าจะนอนแม่มันใกล้โคนถ้าใกล้โคนจะแก่
เชื่อม
อันนี้ทำพันธุ์ครับ
ทำพัน
เอาไปเสียบทำพันธุ์ เวลาตัดเห็ดพันธุ์ตัดจังไงแหวง
แค่นี้แค่นี้
ฮะ
ตัดไปเลย
เนี่ย
โอ้ย
เป็นเม็ดทั้ง
ลูกเกษตรกรเนี่ย นั่น
ได้บ่พ่อแหวง
ไอ้
อะไรนะแม่
คุณเศรษฐีก็สี
ต้นไหน
ต้น
เป็นคุณเศรษฐีเลยเหรอ
เขาว่างั้น
เพราะอะไรอะแม่
คนเขามาปลูกนะ
เพราะว่าสีมันชมพูเหรอ
จ้ะต้นนี้ก็สีเหลืองนี่
ชอบสีเหลืองบอกชอบสีเหลืองพะนะ แม่มันเป็นสีชมพู มันเป็นชมพูอมขาว อันนี้ไม่เหลืองนะแม่ เออมันมีเหลืองนิดนึง
เขาเรียกว่าตามตีอ่ะ
เออเป็นสามสีมีขาวมีชมพูมีเหลืองแต่ขาวจะเยอะหน่อย เออนี่คือดอกคูณดอกคูณ
ปลูกเผือกปลูกมันนี่แหละกิน
เฮ็ดเป็นคู่นะเท่า
ฮะ
เฮ็ดเป็นคู่ขึ้นสองฝั่งแล้วก็เสียบลงเสียบไปต้นมันตั้งนะ
อ๋อ
ไม่ได้วางนอนใช่ไหมพ่อ
เออเฮ็ดเป็นคู่ขึ้นกันนะเออกันนะ
พ่อเขาปลูกมันเก่าไง
พูนคูขึ้นมาสั่น
แล้วก็เอาท่อนมันลงระหว่างเนี่ยนั่นน่ะดูตา เอาไม่วางอ่ะพ่อ
หงายทางไหนขึ้น <laughs> ต้องเอาตาทิ่มลง
นี่ไงเดี๋ยวบอกพี่เดียว เอา นั่นน่ะ
เอาตาขึ้น
เดี๋ยวนี้เขาวางกบไม่ใช่เหรอพ่อ
ไม่กบนี่แหละอย่างนี้แหละ
เสียบแบบ อย่างนั้นลูก
ต่างกันยังไงอะลุงไม่เห็นต่าง
นี่ไง นี่ไง
จดไว้ด้วยนะ ปลูกเดือนพฤษภา67ต้องไปถอนประมาณ
8 เดือน8 เดือน8 เดือน
เดือนไหนพี่เดียว8 เดือน จากพฤษภา
ถ้าเกิน8 เดือนมันจะไม่น่ากินละ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
โอ้โห เสียบอย่างนั้นมันจะขึ้นได้ไง ให้ลึกหน่อยเสียบเอียงๆลูกเอียงๆเอียงๆ
ปีใหม่เลยนะ ปีใหม่ถอน โอเคนะตาปีใหม่นะถอน
<laughs>
นี่
ถอนที่นี่นะ
นั่นแหละ นอนได้ทุกที่ครับชาวสวน
แม่ แม่นอน แม่
เอาคือเป็นยังสั่นล่ะไม่ไง
คุณยาย โอ้เจ็บเอว
เอานอนได้ทุกที่นอนได้ทุกที่
ตามสบาย
อากาศมันดีแล้วตอนนี้
อากาศดีแล้วอ่ะ
ตอนหน้าร้อนเราทำสวนกันไม่ได้เลยค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่าแดดที่นี่เขาแรง
ใช่พออากาศมันดีเราอยากทำนู่นทำนี่นะ
เราก็ออกมาทำสวนอากาศมันเย็นคือขยับเขยื้อนตัวได้เนาะ
ประกอบกับฝน
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
มันตกลงไปแล้วไง
ใส่ปุ๋ย
อืม อืม
อันนี้ภรรยาไม่ได้ใช้นะคะทำเองคือแบบหูจักคว่ำนะคะ
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ <laughs> ก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วปลูกเลยนะคะต่อไปจะเป็นการระดมปลูกนะคะปลูกทุกสิ่งอย่าง
ใช่
เพื่อที่จะได้กินปีใหม่พอดี
ได้กินครับเพราะว่ามันฝนตกแล้วก็น้ำฝนเนี่ยคือน้ำอมฤตนะน้ำฝนเนี่ยมันเป็นน้ำอมฤตนะครับตกลงที่ไหนเนี่ยมันก็จะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย เขียว ไปหมดเลยนะ มีชีวิตชีวามนุษย์ยังมีความสุขเลย ต้นไม้เหมือนกันนะเขาเฮเขาสนุกกันนะคุณสังเกตดูต้นไม้หลังฝนตกนะครับเขาจะใบเขาเนี่ยก็จะ
แทงดอกแทงยอด
คือเขาเฮเขามีความสุขเขาสนุกสนานเขาเฉลิมฉลองกันว่ามันมีน้ำมีอะไรมา
นะคะก็ไม่ได้เห็นมุมคุณแม่ทองนาคมาอยู่ท้ายสวนนานแล้วนะ
ครับ อืม
3 เดือนน่ะคิดดูมันร้อนขนาดไหน
ครับ
เนาะ
ใช่ร้อน
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะแบบไม่เหนียวตัวเลย ดีมาก
บรรยากาศโอ้